หลังจากที่โปรแกรมลีกของเราว่างเว้นให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราลงสนามคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ 12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชียไป 2 นัดนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับโปรแกรมไทยลีกของเราจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับแม่หายไปนานเลยทีเดียวนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราจะได้หายคิดถึงขุนพลกิเลนผยองกันสักทีนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะบุกไปเยือนสุโขทัย FC นะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรแล้วครับเนื่องจากว่าสุโขทัยนั้นเล่นที่บ้านตัวเองค่อนข้างดี1สโมสรเลยทีเดียวแล้วครับขณะการเจอกันในเลกแรกที่ SCG Stadium กว่าที่จะเอาชนะทีมสุโขทัย FC ได้ก็ปาไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยทีเดียวแล้วครับ โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับจะได้นักเตะกลับมาฝึกซ้อมแบบ full team อีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ก็ฝึกซ้อมเพียงแค่9คน10คนรวมไปถึงมีนักเตะอาการบาดเจ็บอยู่ในช่วงฟื้นฟูด้วยนะครับแต่ว่าพอใกล้เกมจะพบกับสุโขทัยเนี่ยนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็เริ่มทยอยกลับมาลงสนามได้เกือบทั้งหมดแล้วละครับไม่ว่าจะเป็นมาริโออันวาเรสนาโอกิอาโอยาม่ากับตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับก็ยังเหลือเพียงแค่พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่แต่ว่าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็จะได้9ขุนพลกิเลนผยองของเรากลับเข้าสู่ทีมนะครับ แน่นอนอดิศรพรหมรัก พีรพัฒน์โนชชัยยาน่าจะมีความฟิตอยู่นะครับแต่ว่าอีก7คนนะครับต้องมารอเช็คกันละครับว่าอาการล้าอาการตึงจากการรับใช้ทีมชาติจะกระทบมาถึงเกมไทยลีกหรือเปล่านะครับก็เป็นหน้าที่ของทีมแพทย์ทีมกายภาพบำบัดของสโมสรกิเลนผยองของเราที่จะต้องประคบประงมนักเตะกิเลนผยองของเราให้พร้อมสำหรับเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางมาฝึกซ้อมที่แคมป์ SCG ณ จังหวัดสระบุรีนะครับสถานที่แห่งนี้เหมาะสำหรับการเก็บตัวและก็ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนโปรแกรมไทยลีกมากๆเลยละครับเนื่องจากว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและก็มีความเงียบสงบนักเตะจะได้มีสมาธิได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันในการฝึกซ้อมรวมไปถึงเข้าใจแท็กติกของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานที่จะใช้ในเกมบุกเยือนสุโขทัยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็เลยมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับลูกทีมของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน9คนกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติไทยสภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงบรรยากาศการมาฝึกซ้อมที่จังหวัดสระบุรีเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราไปพูดคุยกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกันดีกว่านะครับ พี่แบน happy นะครับได้9ผู้เล่นจากทีมชาติกลับเข้าสู่ทีมโดยสภาพร่างกายที่น่าจะสมบูรณ์
happy มากๆ เพราะว่ามันเหมือนแบบ ทุกคนมาเติมเต็มอ่ะเพราะว่าเด็กๆก็ที่อยู่ด้วยกัน 7-8 คนก็ซ้อมวันละ 7-8 คนก็รู้สึกหงอยรู้สึกเหงาเพียงและวันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าบรรยากาศการซ้อมมันเข้มข้นขึ้นทุกคนแบบดูตื่นตัวขึ้นเพราะว่าผู้เล่นหลักๆกลับมาอะไรเงี้ยครับก็ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็อาจจะมีเจนิดหน่อย มุ้ยอาการตึงนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับที่ให้พักอยู่
บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างครับถึงเลือกมาอยู่ที่สระบุรี
ก็เราชอบบรรยากาศที่นี่อยู่แล้วนะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการฝึกซ้อมได้อยู่ร่วมกันแล้วได้มาพักผ่อนแล้วเหมือนกับ ได้มีเวลา พักผ่อนเรื่องของ ไม่มีกิจกรรมนอกสนามนะที่มารบกวนเด็กๆก็จะมีสมาธิกับการฝึกซ้อมอย่างเดียวงั้นก็ถือว่าได้ประโยชน์ครับแล้วก็เราก็จะได้เล็กต่อไปที่สุโขทัยได้เลยอะไรเงี้ย
ย้อนกลับมาถามนิดหนึ่งเรื่องผลการจับฉลากฟุตบอล FA ครับเจอชลบุรีเป็นยังไงบ้างครับพี่แบน
อ๋อไม่มีผลนะเพราะว่าเจอใครก็ได้เพราะว่าณชั่วโมงนี้ผมไม่ได้มั่นใจว่าทีมเราดีที่สุดเพียงแต่ว่า ผมเชื่อว่าทุกทีมต้องหวั่นเมืองทองไม่ใช่เราหวั่นใครอะไรเงี้ยแล้วการที่เราได้เล่นในบ้านเราด้วยเจอใครก็ได้อะไรเงี้ย
งั้นเวลาที่เหลืออีก 2-3 วันก่อนที่จะเจอสุโขทัยน่าจะเพียงพอสำหรับแท็กติกที่พี่แบนจะวางไว้สำหรับเกมเยือน
คือเด็กอยากจะบอกว่าเด็กๆอ่ะเข้าใจเรื่องแท็กติกวิธีการของผมเกือบหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราแค่มาทบทวนแล้วก็ปรับจูนเพราะว่าเราเจอคู่ต่อสู้ที่เล่น เกมรับ หรือเขามาเล่น pressing คือเราได้ซ้อมได้เตรียมแท็กติกไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เราทบทวนในการฝึกซ้อมว่าจะเปลี่ยนพื้นที่คนเล่นยังไงเท่านั้นเองครับ
ก็ยังไงแล้วแฟนคลับก็พยายามตามไปเชียร์ที่สุโขทัยเดี๋ยวเราก็จะไป คว้า3คะแนนที่นั่น
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเลือกผู้เล่นที่สมบูรณ์แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นแกนหลักจริงๆลงไปเพื่อที่จะเอา3แต้มทุกนัดให้ได้เพราะว่า หลังจากนี้ไปมันสำคัญทุกนัดทุกแต้มมีความสำคัญหมดเพราะฉะนั้นเราต้องการแต้มที่มีค่าคือ3แต้ม3คะแนนเพื่อแฟนบอลด้วยแล้วก็เพื่อเป็นแชมป์ด้วย
แม่ก็ต้องบอกว่าตั๋วของทีมเยือนของสโมสรกิเลนผยองของเราในเกมที่จะบุกเยือนสุโขทัย FC ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับและน่าจะรวมถึงตั๋วของทีมเหย้าด้วยก็น่าจะหมดแล้วด้วยเช่นกันแม่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่คนสุโขทัยเองก็อยากจะชมเกมนี้มากๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วใครที่พลาดโอกาสในการซื้อตั๋วเกมเยือนสุโขทัยก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับคุณสามารถชมจากการถ่ายทอดสดได้แล้วก็ห้ามพลาดเกมกลางสัปดาห์นะครับในโตโยต้าลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในวันพุธที่จะถึงนี้เราจะเจอกับทีมการท่าเรือรีบจับจองตั๋วกันก่อนเนิ่นๆเลยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสในการให้กำลังใจเชียร์นักเตะกิเลนผยองกันนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วแอดมินเองจะพยายามอัปเดตความเคลื่อนไหวของขุนพลกิเลนผยองของเราณจังหวัดสระบุรีก่อนที่จะเดินทางไปสุโขทัยให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ทราบกันอย่างทั่วถึงนะครับแหมก็รู้นะครับว่าโปรแกรมลีกหายไปนาน FC ต่างๆก็คิดถึงเหล่าขุนพลกิเลนผยองกันนะครับอยากได้อะไรเดี๋ยวแอดมินเราจัดให้ครับและนี่ก็คือการอัปเดตความเคลื่อนไหวของขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราณจังหวัดสระบุรีที่นำมาฝากแฟนคลับกิเลนผยองกันครับ